Clean Girl Makeup เนี่ยก็จะเป็นลุคที่แบบว่า เอ้ย ดูธรรมชาติ ดูเหมือนแบบผิวอิ่มน้ำ ดูเหมือนแบบไม่ได้แต่ง
อืม
เวลาเราลงที่แก้มอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนแบบว่าหน้าเราลิฟต์ขึ้น เพราะว่ามันจะแบบไปช่วยไฮไลท์ เราดูเป็นสาวเกาหลีมาก
จริง ฉันไม่อยากลงแป้งเลยเนี่ยต้าเหนิงอะคลิปที่ไวรัลนั้นนะเขา
เออ
glow ทั้งตัวเลยนะ
เออ เราลองกันไหม
ลองค่ะ
มา
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ So Sister อี พี นี้มาในลุคอะไรคะ
เรามาในลุค Clean Girl ค่ะ
clean สุดๆ
Clean Girl ก็คือจะเป็นลุคที่แบบว่าเออเน้นงานผิวผิวกระจก
อืม
แล้วก็จะดูแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งนะคะ
เออ makeup no makeup
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ trick กันเนาะว่าแต่งหน้ายังไงให้ดูเหมือนไม่แต่ง ให้ดูเป็นธรรม่ชาติ
ใช
แล้วก็ดูแบบ
ค่ะ
clean girl ซึ่งก่อนที่จะไปในเรื่องของเครื่องสำอางต่างๆ ก่อนที่จะลง makeup เราอยากจะมา prep ผิวกันก่อน ซึ่งตัวที่เราอยากจะแนะนำทุกคนมากเลยก็คือนางเอกของวันนี้ค่ะ
นี่ก็คือ Merci นะคะ เป็นวิตามินซีเซรั่มค่ะ
ตัวเนี้ยนะคะก็คือตอนแรกอ่ะเขาเอามาให้พวกเราลองเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่ามัน work จริง มันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนแป้งถามเราว่าแบบจะใช้วิตามินซีอะไรดีเออแล้วพอเราได้ลองตัวเนี้ยจะบอกว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องที่ฉันรู้สึกมากๆเลยก็คือพวกรอยดำอะแกรอยดำจากสิวอะดีขึ้นจากตัวนี้แล้วก็แบบวิตามินซีบางตัวใช้แล้วแสบหน้าแต่อันเนี้ยคือแบบสบายผิวมากอะแล้วก็ใช้ตอนกลางวันได้เลยฉันก็เลยรู้สึกว่าแบบฉันชอบอืม
อืม ฉันน่ะรู้สึกว่าใช้แล้วหน้ามันสว่างขึ้นเว้ยเว้ยแก แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น
อืม
นี่เขามาในขวดที่เป็นทึบอย่างนี้ด้วยอ่ะคือชอบมากเลยเพราะว่ามันจะทำให้วิตามินซีไม่เสื่อมสภาพนะคะ
อืม เออ อืม
เพราะวิตามินซีอ่ะเขาห้ามโดนแบบห้ามโดนแสงไม่งั้นมันจะเสื่อมเนี่ยให้ดูเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
นี่
กลิ่นดีด้วย
กลิ่นเหมือนแบบส้มๆอ่ะ
เออใช่นี่ก็มาค่ะก่อนแต่งหน้าเราก็จะมาลงน้องคนนี้กันเป็นตัวแรกนะคะ
อืม จะบอกว่าเวลาแบบใช้วิตามินซีอะไรเงี้ยมันช่วยแบบเติมคอลลาเจนให้ผิวด้วยนะทุกคน
อืม
มันก็ต้องใช้วิตามินซีในการ
มันก็จะได้เรื่องความแบบแต่งตึงเนาะด้วยความที่เราจะแบบเน้นงานผิวอะผิวเราอะควรที่จะแบบดูชุ่มชื้นด้วยแกเพราะว่ามันก็จะมีความแบบได้ความ glow ธรรมชาตินึกออกปะตัวเนี้ยคือมันเป็นวิตามินซีที่แบบได้ความชุ่มชื้นด้วยเหมือนใช้ไฮยาเลยฉันแบบ love มาก
ทุกคนต้องอย่าลืมลงที่คอด้วยนะ
สดชื่น
ไม่งั้นหน้าจะขาวอย่างเดียว <laughs> แล้วคอดำหน้าสไตล์คอโค
เออ
<laughs> ตัวเนี้ยฉันก็เห็นเขารีวิวเยอะนะแกในเน็ตอะไรเงี้ยในทวิตเตอร์เลื่อนแล้วเจอประจำด้วย
อืมอืม หาซื้อง่ายจริงๆมีแบบซองด้วยนะคือถ้าใครแบบไม่แน่ใจว่าใช้แล้วจะแพ้หรือเปล่าหรือว่าจะระคายเคืองหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองซื้อเป็นแบบซองมาใช้ก่อนก็ได้
ใช่ อืม ใช่
อืม
น่าเลย
ถ้าทุกคนที่ติดตามเราตั้งแต่แรกอะจะเห็นว่าแบบพวกเราค่อนข้างระวังมากแล้วก็คือจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นแพทย์เป็น
อืม ใช่ ใช
product ของแพทย์ต่ลอดเออคือจะใช้อะไรเนี่ยคิดแล้วคิดอีกเยอะมากเพราะว่าฉันกลัวฉันไม่อยากเข้าคลินิกเสียเงินอีกแล้วแต่แบบนี่แหละตัวเนี้ย
จริง
work นะ
รู้สึกว่าเป็นวิตามินซีที่แบบว่า
พี่จึง
เออ ที่มันแบบจึ้งแล้วก็อ่อนโยน
เออ อ่อนเออใช่ใช้คำนี้เลย
วิตามินซีคืออ่อนโยนคือสำคัญมากไม่งั้นแบบบางอย่างมันแรงก็จริงแล้วแบบใช้ไปแล้วกัดแล้วหน้าขาวขึ้นแต่ว่าไม่ดีกับหน้าเราในระยะยาวแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ย
อืม อืม
โอเคมันแบบค่อยๆสว่างขึ้นอะไรอย่างงี้
อืมใช่ค่อยๆสว่างขึ้นอ่ะพอลงตัวบำรุงเสร็จแล้วซึ่งค่อนข้างจบในตัวเดียวเลยนะคะได้หน้า
ค่ะ
glow แล้วค่ะตอนนี้
หน้าเราก็ชุ่มชื้นแล้วนะตอนเนี้ย
มาลงกันแดดกัน
อันนี้ฉันใช้ตัวเดิมนะ เป็นของ Skin Alcohol Essence ทาไปแล้วมันก็จะเป็น tone up ในตัวด้วยแบบที่บอกไปในคลิปที่แล้ว
อืม ใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ไปดู อี พี หนึ่ง
ใช
อี พี หนึ่ง แนะนำสกินแคร์
่ การลงครีมกันแดดสำคัญนะทุกคน คือเราจะต้องใช้ครีมกันแดดให้มันเพียงพอ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราทาเป็น product ที่เป็น whitening ด้วย พวกแบบว่าวิตามินซี ก็จะต้องลงครีมกันแดดด้วย เพื่อปกป้องผิวเรานะคะ เอาล่ะ ตัวแรกที่ฉันลงคือจะเป็น primer ก่อน
เอา
มีคนเคยถามเข้ามานะว่าแบบแต่งหน้ายังไงไม่ให้หน้ามันหน้าเยิ้ม ก็คือลง primer นี่แหละ เพราะว่า primer มันจะช่วยไปเบลอรูขุมขนแล้วก็ช่วยคุมมัน ก็จะใช้แบบเม็ดเล็กๆ เท่าแบบเม็ดถั่วเขียว ลงไปในช่วงที่มันเป็นแบบที่มันมีรูขุมขนนะทุกคน ช่วง T-zone แล้วก็หน้าแก้ม
คอนซีลเลอร์ที่ฉันเพิ่งลองมาใหม่ตามบตบกต่างๆ บี เค Acne
อ่ะไหน
มันเป็นคอนซีลเลอร์สำหรับคนที่เป็นสิว คือจริงๆ ฉันว่ามัน work ตั้งแต่แบบเริ่มเป็นสิวเลยอะจนถึงแบบเป็นรอยดำอะไรเงี้ย คือระหว่างที่เราทาไปเขาช่วยรักษาสิวเราด้วย
อืม
นึกออกปะ ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้ปิดรอยสิวที่มี
อันนี้คือคอนซีลเลอร์ของ
ตรงกันเยอะ
Cosluxe นะคะ คือแป้งอะชอบตัวนี้ตรงที่มันตึบทุกคน
อืม
แล้วแป้งอะเป็นคนที่ใต้ตาค่อนข้างคล้ำ แล้วรู้สึกว่าการใช้ตัวที่มันตึบแต่ว่ามันบางๆอะมันทำให้ดูธรรมชาติมากขึ้น อันนี้แป้งจะลงเป็นเบอร์สามนะคะ
อืม
คือจะลงเป็นเบอร์ที่เข้มก่อนแล้วมันจะออกแดงๆ มันจะให้แบบ finish look ที่ดูธรรมชาติมากกว่า วันนี้ด้วยความที่เราเป็นลุค clean girl เนาะ ก็จะต้องมีความเป็นงานผิว เพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นฟองน้ำ มันก็จะทำให้ได้ finish look ที่ดูธรรมชาติกว่า แล้วก็ดูบางเบากว่า
อืม
อันนี้รองพื้นใช้ของ Maybelline Fit Me ค่ะ พื้นที่ฉัน
ป้ายยาสิอันเนี้ยเห็นคนพูดเยอะแหละอยากลองบ้างเหมือนกัน
คือ ฉันว่ามันโอเคนะ ในเรื่องของแบบว่าการคุมมันระหว่างวัน เพราะว่าฉันเป็นคนหน้ามันไง แล้วก็ฉันรู้สึกว่าสีผิวฉันอะมันหาโทนสีค่อนข้างยาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นของคนไทยหรือของฝรั่งเนี้ย
อืม อืม
สีมันก็จะเข้มเกิน แต่ถ้าเป็นของเกาหลีมันก็จะสว่างเกินอีกแต่ว่าอันเนี้ยเขามีเฉดสีให้เลือกเยอะเลย
อืม อื ม
แล้วก็วิธีการลงรองพื้นนะทุกคน warm ลงที่มือก่อน เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็จะปาดลงไปที่หน้านะคะ ปาดแบบบางๆอย่างนี้ แต่ก่อนอะจะลงเป็นจุดๆ เป็นแบบเป็นก้อนๆแบบป้ายลงบนหน้าใช่ปะแต่ว่ารู้สึกว่าพออย่างนั้นอะมันจะได้แบบ
อืม
texture ที่ค่อนข้างหนา
ตามไปด้วยใต้ตาค่ะ คอนซีลเลอร์ในเบอร์ที่เข้มมากกว่าเหมือนกัน perriperra นะคะเบอร์สามอันแรกคือสิวก็คือ บี เค Acne แต่อันนี้จะเป็นใต้ตาละพอเราปิดรอยดำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ใช้ตัวที่สว่างอะค่ะลงแบบว่าจุดที่แสงมากระทบอะตรงนี้ตึ๊ดให้หน้ามันดูลิฟต์ขึ้น
ที่เหมือนเป็น highlighter ปะ
เออใช่ตึ๊ดแล้วก็ขึ้นไปทางเนี้ย
อ๋อ ก็คือลงทั้งใต้ตาแล้วก็ลงแบบไฮไลท์ยาวไปเลย
ใช่ใต้ตาตรงนี้ใช่ที่บอกทุกคนเลยว่าเวลาที่ผิวหน้ามันดีอะเนาะมันแต่งหน้ามัน happy เนาะ
ใช่ ต่อไปฉันจะมาสอน contour แบบธรรมชาตินะคะ เราจะลงเป็นเนื้อครีมทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ของ Cosluxe แต่ว่าเป็นเบอร์ที่อ่อนมากๆ แล้วเราจะมาใช้เป็น highlighter นะคะ ส่วนอันนี้ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นไฮไลท์ แล้วฝั่งหนึ่งมันจะเป็น contour อันนี้เป็นของคีที่แบรนด์ของกระแตอาสยาม
อุ๊ย เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
เออใช่ชอบมากเพราะว่าสีนี้อ่ะคือจะบอกว่ามันเป็นสีที่แบบเป็นสีเงาธรรมชาติอ่ะมันไม่ติดเหลืองแล้วก็ไม่เทาเกินไปที่การลงนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดู นี่คือฉันอาจจะลงไปเส้นอย่างนี้เลยเว้ยแกภาพก่อนที่เราจะเป็นมันจะดูแปลกๆเลยนะทุกคนแต่ว่าเชื่อแป้งมันจะออกมาสวย
ตึ๊ด ตึ๊ด
นี่ลงตรงจมูกอย่างนี้ เราจะลงอย่างนี้นะ ก็คือแป้งไปเจอ trick นี้มาของคนจีนนั่นแหละทุกคน คือคนจีนเขาแต่งหน้าเก่งมากอะนะเราก็เอา trick เขามาเลยมองตัวเองในกล้องเราก็ขำ
สามารถ blend รวมได้เลยเหรอ
อย่าถูนะ blend แบบให้มันอยู่ที่เดิมอะ
เออก็คือแค่กดกดไป
ใช่ใช่
อุ๊ย
ใช่ไหม
อุ๊ย
ใช่ไหม
แก
มันจะดูเหมือนแบบว่าตรงนี้ของเราอ่ะ มันจะมีมิติขึ้นมาทุกคน แล้วจมูกอ่ะมันก็จะแบบ pointy นิด
แกฉันต้องซื้อตามแกแล้ววะต้องซื้อไฮไลท์มาใหม่เหมือนกันแกโอ้ my brush
ๆอุ๊ย สีมันดูน่ารักจังมันดูละเอียดอ่ะ
แกสีน่ารักมากและและละเอียดแล้วแบบไม่ขาวตะโกนขาวธรรมชาติแล้วแบบรู้สึกว่ามัน work มากเว้ย
อุ๊ย อยากลองด้วยขอลองด้วย
ลองเลยแบบกำลังดีนะใช่เบอร์สิบสองนะทุกคนลองดูค่ะ
มันดูน่ารักนะ ทุกคนให้ดูนะคะ หลังจากที่เราลงเมื่อกี้หน้าเราก็จะดูแบบเป็นเงาธรรมชาติไปแล้ว
อืมทีแป้งก็คือทำให้มันมีสัดส่วนของแสงและเงาที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ
ใช
บว่กกับผิวที่เตรียมมาดีนะคะจาก
ใช่แล้วค่ะ จาก Mercy อันนี้ blush on นะคะ เป็นแบบเนื้อครีม อ่านว่าอะไรไม่รู้อะ บี บี ไอ เอ อะเป็นแบรนด์เกาหลี แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านว่าอะไร
อ่า
อ
โอเคั
นนี้ก็คือแบบว่าไปฟังของเกาหลีมาเขาบอกว่าให้ใช้ blush on ที่สีอ่อนนะคะ เวลาเราลงที่แก้มอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนแบบว่าหน้าเราลิฟต์ขึ้น เพราะว่ามันจะแบบไปช่วยไฮไลท์ แล้วก็การที่ลงสีอ่อนๆ
อืม
อันเนี้ย มันจะทำให้ดูธรรมชาติมาก เหมาะกับลุค clean girl ให้ดูเนื้อเขาคือมันแบบเยลลี่มากน่ารัก เดี๋ยวเราก็ลงไปที่แก้มอีก สีมันแบบน่ารักใช่
อุ๊ยสีน่ารักเนาะมีความบาร์บี้เบาๆปะ
ใช่ใช่เนี่ย
อุ๊ยขอลองมั่ง
น่ารัก เอาเลย
อันนี้คืออันที่แกบอกว่าอยากจะป้ายฉันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
สีมันเหมาะกับแก มันดูเป็น cool tone อ่ะ
แก คือลงไปนิดเดียวอ่ะมัน
อืม
มันก็ดูน่ารักแบบเอ้ยธรรมชาติจริงอันนี้คือ
ใช่
clean girl จริง
จะบอกว่าฉันอ่ะก็จริงๆแล้วฉันเป็น warm tone มากกว่า valentine นะ แต่ว่าฉันก็รู้สึกว่าเออใช้สีนี้มันก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อครีมอะทุกคน
อืม
พอทาไปแล้วมันก็จะไปแบบผสมผสมกับสีผิวเราเอง ก็จะดูแบบเลือดฝาดธรรมชาติ
เบามากๆเลิศ
เติมที่จมูกนิดนึงอันนี้จะใช้เป็นสีนี้ค่ะ ส้มๆ ชมพูชมพู
อืม
แต่ว่ายังมีความเป็นผิวอยู่
สีที่อ่อนที่สุดที่ palette มีอีกแล้วฟิง
แล้วก็เหมือนเดิมคือฉันจะลงช่วงใต้ตาด้วย ตรงนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมต่อไปนะคะก็จะเป็น
ตามแกเลย
Cosluxe สีน้ำตาลจะเป็น inliner แล้วก็ทาลงไป เราจะทาเข้าไปที่โคนขนตานะคะระหว่างขนตาเราที่มันแบบว่ามีร่องขาวๆเราก็จะแบบกลบไปให้หมด
ฉันต่อด้วยสีน้ำตาลอ่อน อันนี้แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดนะคะ เติมที่หางตานิดหน่อย
จะบอกว่าเวลาแต่งอย่างเงี้ยทุกคนคือเราสามารถลากหางตาออกมาได้ยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าให้มันยาวเกินไปไม่งั้นมันจะดูไม่ธรรมชาติ
ระหว่างนี้ฉันไปปักแล้วนะ ได้ไปลองน้องมาค่ะ น้องราคาถูกมากแล้วก็แบบจิ๋วนิดเดียวก็เลยลองซื้อมาลอง ก็คือของศรีจันทร์ อันเนี้ยเรารู้สึกว่าสีเขาน่ารักมากเลยอะก็จะมีออกแนวชมพูส้มหน่อยแล้วก็จะเป็นชมพูที่แบบว่าเข้มขึ้นมานิดนึง ซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่าค่อนข้างตรงกับสีปากเดิมที่เป็นเข้มขึ้น
โอ้สีน่ารักอ่ะ
เออจะเข้มขึ้นนิดนึงพอสีติดไปปุ๊บก็ พานพูลิค่ะ อันนี้ก็คือเติมให้เขาดู gloss ขึ้น โอ้โห น่ารักเลย อันนี้เป็นตัว tint oil ตัวดังของเขานะคะทุกคนที่ป้ายยาไปแล้ว
จะบอกว่า trick อย่างหนึ่งในการทาปากลุคอย่างนี้นะทุกคนลุคที่มันเป็นธรรมชาติอะก็คือทาข้างในแล้วก็ค่อย blend ออกมาข้างนอกตอนลงรองพื้นนะคะ แป้งก็จะลงให้มันแบบกินกินขอบปากมาหน่อย
ให้มันดูเบลอ
เพื่อที่ ใช่เพื่อที่เวลาเราลงปากเนี่ยมันจะได้แบบเนียนๆกลืนๆไปกับผิวแล้วฉันก็จะเขียนคิ้วนิดนึง
ๆอืม
อันนี้ที่เขียนคิ้วอ่ะฉันจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนเขียน เพราะว่าด้วยความที่ผมฉันมันเป็นสีน้ำตาลนะคะ
อืม
เนี่ยเขียนไปแล้วมันก็จะดูเต็มขึ้น
อ่า
แต่ก็ยังดูมีความธรรมชาติอยู่ คือมันเป็นสีน้ำตาลที่อ่อนมากเลยทุกคน
อืม
อี พี ที่แล้วแป้งใช้อันนี้ทาตานะคะแค่วันนี้ลุคเราดูต่างออกไปจริงๆอะ
ใช่ ฉันว่ามันดู glow มากๆเลย
ใช่ดูแบบละมุนแกเราดูเป็นสาวเกาหลีมาก
จริง ฉันไม่อยากลงแป้งเลยเนี่ย แต่แบบขอลงนิดนึงตรงที่จุดที่เราอาจจะมันได้นะคะ
ตรงตรงไอ้นี่ใช่ไหมที่เป็นร่องแก้มเนาะ
ใช่
ลงไปตรงที่อย่างนี้นะคะ ตรงที่เราไม่อยากให้มันโกลว์แต่ตรงนี้เราปล่อยไว้ได้
อืม
ฉันก็จะลงตรงคิ้วบ้าง
แกเคยลงไฮไลท์ที่ตัวไหมวันที่เราใส่แบบแขนกุดอย่างเงี้ย มันจะมีจุดที่แสงกระทบอย่างแก แกดูแบบที่ไหล่เราอะตรงไหปลาร้าอะถ้าเราอยากจะเน้นมันมากขึ้นอะหรือตรงหัวไหล่เห็นปะถ้าโดนแสงธรรมชาติมันก็จะมีความแบบสะท้อนอยู่นิดนึง
อ๋อ
ถ้าเราอยากจะเน้นอย่างเงี้ย ให้ดูเป็นแบบว่าบ้านเหนิงอะคลิปที่ไวรัลนั่นนะเขา
เออ
glow ทั้งตัวเลยนะ
เออเราลองกันไหม
ลองค่ะ
มา
อ่ะ ฉันก็คือใช้นี้เลยเว้ย แล้วก็
อุ๊ยปังนะแม่มันดูรับกับหน้าแกเพราะหน้าแกโกลอยู่
แก เราแค่แบบว่าเน้นจุดที่มันแสงกระทบอยู่แล้วอะให้มันดูตะโกนมากขึ้น
เน้นแบบ เราจะดูผอมลงด้วยนะเพราะเราจะเป็นคนที่ไหปลาร้าชัด
จริงอ่ะหัวไหล่หัวไหล่ตรงนี้นะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตรงไหนวะ
โคนมันเลิศ
เฮ้ยจริงเฮ้ยทุกคน
แบบแสงมันกระทบ
ดูผอมเลยอะดูเป็นคนแบบไหปลาร้าชัดไหล่ชัดนะคะ
แล้วก็ดูผิวดี
ใช่ใช่เราดูเป็นคนแบบนอนวันละแปดชั่วโมงดื่มน้ำวันละแปดแก้วอะผิวเราดูอิ่มน้ำมากอันนี้แก้ลงที่หน้ายังหรือยัง
ใช่ ลงไปตอนที่ที่อันนี้ไงแกไง
อ๋ออุ๊ยฉันขอด้วยฉันยังไม่ได้ลงแล้วก็ลงตรงเนี่ยทุกคนตรงนี้ตาดำเราใช่ป่ะแล้วก็คือเราลงเหนือตาดำขึ้นไปเพื่อที่มันจะได้ดึงความสนใจมาที่ตาเรานะคะคนก็จะแบบมองตาเรานั้น
เออ อ๋อ จริงไหมแม่
อี เพราะจริงๆแล้วแบบวันธรรมดาอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วแหละ
โอเคแล้ว
แต่ว่าถ้าสมมติว่าทุกคนอยากจะไปถ่ายรูปหรืออะไรที่
ที่แบบขอสวยขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง
หรือว่าถ้าจะไปเดทแล้วอยากให้มันแบบแค่เขินอะไรอ่ะแกเขินอะไรอ่ะ
ก็ บอกก็คิดถึงอะนะ
อ๋อ
แต่ว่าแกพูด
ถ้าเราจะไปเดทแล้วเราต้องการความแบบเบลกรุ๊ปต้องการความแบบปิ๊งปิ๊งที่ตานะคะ
อืม อืม
เราก็จะติดขนตาปลอม ทุกคนอาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ยติดขนตาปลอมมันจะสะพรึงหรือเปล่า แต่ว่าไม่เราจะมี trick ติดขนตาปลอม ก็คือเราจะใช้ขนตาปลอมที่มันเป็นช่อๆเล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ มันจะให้ความละมุนกว่า
อืม
แล้วเราสามารถแบบเลือกความถี่ได้ว่าเราอยากให้ขนตาเรามันถี่แค่ไหน คือฉันจะติดลงไปที่กลางตาก่อนนะ ติดอยู่ใต้ขนตาเรา
มันดูพอดีกับขนตาแกมากเลยอ่ะ
นี่นะมันช่อหนึ่งแหละ คือก็คือติดลงไปข้างใต้ขนตาเรานะคะ
โอ
แล้วก็พยายามติดให้มันใกล้กับโคนขนตาที่สุด
้
A few moments later.
แล้วนี่ก็คือลุคของพวกเราในวันนี้นะคะ Clean Girl Makeup ก็จะเห็นนะคะว่าแบบว่าลุคเนี้ยก็จะเป็นลุคที่แบบว่าเอ้ยดูธรรมชาติดูเหมือนแบบผิวอิ่มน้ำดูเหมือนแบบไม่ได้แต่งไม่ได้เน้นงานตา
อืม
แต่ว่าจะเน้นพวกแบบว่า feature ของหน้า ความแบบ
แสงและเงาต่าง
ใช่แสงและเงาแล้วก็เน้นขนตานะคะ อย่างขนตาอันเนี้ยแป้งก็จะติดไปแบบว่าข้างละสามช่อติดแบบ
ๆอืม
ช่วงกลางถึงปลายตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูธรรมชาติแล้วก็
อืม จะดูเต็มมากขึ้นจึง
ใช่จะเห็นว่าแบบว่าปากคิ้วแล้วก็ตาของพวกเรามันจะแบบ blend blend แก้มก็จะเป็นสีอ่อนๆนะคะ
อืม ใช่จะไม่มีสีชัดเนาะอืมทุกอย่างก็จะดูเป็นแบบธรรมชาติซึ่งฉันชอบมากเลยอะแก
ใช่ อืมฉันก็ชอบ แล้วก็มันจะมีความแบบว่าเออไฮไลท์ไฮไลท์ตรงจุดที่แสงลงนะคะแต่ว่าที่สำคัญนะคะทุกคนก็คือก่อนจะแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยก็ต้อง
อืมใช่
prep ผิวให้ดีๆค่ะ ผิวจะต้องมีความชุ่มชื้นแล้วมันก็จะดูเหมือนแบบ glow จากภายใน
ใช่ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปด้วย finish look ของเรา